สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกๆคนนะครับ แฟนคลับแฟนเพลง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกๆคนนะครับ พี่น้องครับ ยินดีต้อนรับนะครับ เช่นเดิมเช่นเคยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไก่แดนเซอร์ลำเพลิน Official นะครับ พี่น้องครับมื้อนี้บรรยากาศในงานครับ
สำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะคะ
พากันตื่นแล้วน้องๆทีมงาน
สำหรับคลิปนี้จบเพียงแค่นี้
สำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะคะ
เอาคือแต่งหน้าไว้เถอะลูก
ก็หูอยู่ตอนสิมีหยัง
คือไปบางได้
บ่แม่นแต่งไว้แต่มื้อสีชมพูรอบนั้นพุ่นตินี่
บอกแต่จะเปิดวงหุ่น
อุ้ย
บูฝนบูหน้ามาจน
เห็นป่ะพี่น้อง
บูฝนบูหน้ามาจนว่าคนตาหลุดเบิด
เออ
ตอนนี้ก็เลยเหลือแค่นี้ ถ้ามื้อนี้มาอีกก็คือว่าเหลืออย่างเลย
เล็บเพิ่นก็งามๆไปสาวแนะนำ
อืม
อีดอกเฮ็ดเล็บเจียวสามร้อยเฮ็ดได้มันต่อสามสิบบาท
บรรยากาศมื้อนี้ครับพี่น้อง ทีมงานเอ่อมาฮอดค่ำแน่ครับมื้อนี้เดินทางไกลครับเมื่อคืนนี้ทำการแสดงอยู่กาฬสินธุ์เนาะครับอำเภอยางตลาดครับ มื้อนี้ก็มา จังหวัดขอนแก่นอำเภอสีชมพูครับพี่น้อง เวทีกำลัง กำลังตั้งครับพี่น้อง มาม่วนกว่าหมู่แท้บัดนี้ คือม่วนกว่าหมู่แท้
บอกอีหยังอันนี้นะเขาบอกเขาจะอีหยังอันนี้นะ
ฮะ
อีหยังอันนี้นะ
ท่ารอ
จังซี่บอ
<laughs>
โทษครู่นะสอนจะได้อันนี้นะ โทษครู่สอนยังนี่
ครูสอนดีอยู่เด
เพื่ออีหยัง้นี่
อครูสอนดีอยู่เด้อ
แต่ตอนเขารับผ้าเขารับขึ้นรับผ้าสิไหมเขารับผ้าขึ้นรับผ้าสิอยู่
เออล่ะ
แต่ว่าเต้นพ่ออีหลีอีหยังนี่ แล้วก็อันนี้ไหม อันนี้ อีหยังอันนี้
ยิงธนู ครับ
แต่ว่ายิงคือยิงพี่แม่ตัวขอยิงยิงคือยิงพี่แต่ว่าเห็น
วีนแล้วเจกงวีนแล้ว ชมบรรยากาศครับพี่น้อง บรรยากาศหลังเวทีครับ
อุ้ยอาบอยู่นะคะ
โอ้สาธุปากปากปาก
บุญบาปบาปบุญกรรมกรรมบุญบาปอิติปิโสภควะอรหังสัมมา
แต่ว่าบาปแต่ว่าบาปหลายก็บุญ
เดี๋ยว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 ไปกินงูอยู่ลานคือสักผ่าค่ะเมื่อคืนเห็นอยู่
เลิศ
คือว่าทักแท้
เอา
ภาษาว่าอะไรไปสถานสถานนอนอยู่อูไม่ใช่ไกลเป็นคนเห็น ไม่ใช่ไกลตอบ
บรรยากาศดีครับพี่น้อง บรรยากาศน่านอนมากเลย <laughs> อากาศหนาวแล้วครับ ลงรถแล้วติหัวกระตื่นสภาพพี่น้อง เราก็ลงรถอะ ไปหากินข้าวกันที่นี่ ถ่ายต้นไม้กันนะ
ต่อ สูงอัน เอ็ดที่แต่ว่าเป็นอะไรทำไมบ้างเนี่ย
นี่ไง ยินมึงสภาพติ มึงเหตุการณ์มันบ่
นะ เมื่อกี้นี่ตื่นในเสียงรถแห่เมื่อกี้นี่
เออ
แล้วลงมาจากรถ
บรรยากาศดีเนาะมื้อนี้เนาะ
ลองสิ มาเบิ่งสถานการณ์ สภาพคือเย็นคือเย็นมื้อนี้
เป็นยังไงบ้าง ว่ากระตื่นติ
แม่น
รถแห่ ฝากพี่น้องในเด้อครับทุกๆคลิปทุกๆทุกๆคลิปเด้อครับพี่น้องฝากพี่น้องช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เด้อครับพี่น้องเด้อ เป็นกำลังใจด้วยนะครับ แต่ละมื้อก็เฮ็ดคือเก่าหั่นล่ะครับเด้อพี่น้อง กางเต็นท์หาหม้องนั่งตากชุด จัดของเจ้าของครับ ได้หม้องใดล่ะ
พูน
ข้างหลัง
ทุกคนเล่นอยู่ เออ เป็นมาแบบนี้ทุกวันพอใครว่า
บรรยากาศงานวันนี้นะครับกว้างขวางดีครับพี่น้องสนามโรงเรียน กว้างดีครับ เดี๋ยวใกล้ไปกางเต็นท์กันเด้อครับพี่น้องกางเต็นท์ หาหม้องนั่งหม้องเซาก่อนครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่เนาะครับพี่น้องครับสวัสดีครับ